สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบนนะคะ วันนี้นะคะ ครูเบนจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องของวรรณยุกต์ไทยนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเกี่ยวกับเสียงของวรรณยุกต์ไทย ไม่ว่าจะเป็นเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูเบนก็มีเพลงเกี่ยวกับวรรณยุกต์ไม้เอก และเพลงวรรณยุกต์ไม้โท มาให้เด็กๆได้รับความรู้กันจากเพลงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันก่อนดีกว่าว่า ไม้เอกเนี่ยเขียนอย่างไรนะคะ ไม้เอกนะคะเด็กๆจะมีลักษณะการเขียนนะ ลากเส้นลงมาค่ะ ลากเส้นลงมาเลยนะ เห็นไหมคะเด็กๆ คุณครูมีปากกาของคุณครูด้วย คุณครูจะใช้ปากกาอันนี้นะคะ ลากเส้นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะ ไม้เอกนะคะ ลากเส้นลงมาค่ะ เหมือนกับตัวอย่างเลย ส่วนไม้โทนะคะ ที่อยู่ในวงกลมสีเขียวนะ คือเสียงโทนั่นเอง เราจะลากเส้นโดยการ วงกลมหัว ลากโค้งลงมาเล็กน้อย และก็ลากขึ้นไปค่ะ โดยเส้นหางของไม้โทนะคะ จะยาวกว่าวงกลมหัวของไม้โทเล็กน้อยนะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมทบทวนความรู้เป็นประจำด้วยนะ แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงวรรณยุกต์ไม้เอกและไม้โทกันเลยค่ะ
วรรณยุกต์ สวัสดีจ้ะเด็กๆทั้งหลาย เกิดเป็นเด็กไทย ต้องเรียนรู้ภาษาไทยให้แตกฉานนะจ๊ะ วันนี้ลักยิ้มจะมาชักชวนเด็กๆ ให้รู้จักกับวรรณยุกต์ไทยกันจ้ะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มเลยนะ
มีกาตัวหนึ่งบินมาไม้เอกตก จากบนฟ้ามาใส่ตรงคำว่ากาเราจะอ่านว่าอย่างไร อ่านกอากาไม่เอก กา เราต้องอ่าน ว่า กา นกการ้องแปลกออกไป ได้ยินไหม ร้องกากากา มีปูตัวหนึ่งเดินมาไม้เอกตกจากบนฟ้ามาใส่ตรงคำว่าปูเราจะอ่านว่าอย่างไร อ่านปออูปู ไม่เอก ปู เราต้องอ่าน ว่า ปู ปูตัวนี้พ่นน้ำออกมา ฟังได้ยินว่าปูปูปู มีกาตัวหนึ่งบินมาไม้เอกตกจากบนฟ้ามาใส่ตรงคำว่ากาเราจะอ่านว่าอย่างไร อ่านกออากาไม่เอก กา เราต้องอ่าน ว่า กา นกการ้องแปลกออกไป ได้ยินไหม ร้องกากากามีปูตัวหนึ่งเดินมาไม้เอกตกจากบนฟ้า มาใส่ตรงคำว่าปูเราจะอ่านว่าอย่างไร อ่านปออูปู ไม่เอก ปู เราต้องอ่าน ว่า ปู ปูตัวนี้พ่นน้ำออกมา ฟังได้ยินว่าปูปูปู
เรียนรู้หลักภาษา วรรณยุกต์ วรรณยุกต์คือเครื่องหมายที่ทำให้เสียงและความหมายของคำเปลี่ยนไปจากเดิม เสียงวรรณยุกต์มี5เสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา รูปวรรณยุกต์มี4รูป ได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา วรรณยุกต์เสียงสามัญไม่มีรูปนะจ๊ะ ไม้เอก วรรณยุกต์ไม้เอกเขียนดังนี้ พยัญชนะเสียงกลาง ผันเสียงกับไม้เอก จะได้เสียงเอก เช่น กอากา ไม้เอกกา ปออูปู ไม้เอกปู ตออำตำ ไม้เอกตำ พยัญชนะเสียงสูง ผันเสียงกับไม้เอก จะได้เสียงเอก เช่น ขออาขาไม้เอกขา ขอไอไข่ไม้เอกไข่ สออีสีไม้เอกสี่ พยัญชนะเสียงต่ำ ผันเสียงกับไม้เอกจะได้เสียงโท เช่น คออาคาไม้เอกค่า คออูคูไม้เอกคู่ ซอโอโซไม้เอกโซ่ ป้าสีชอบทอผ้า นั่งใต้ฝ้า อยู่ข้างตู้ นายใบ ใจไม่สู้ ชอบแอบอู้ คอยหลบป่า กอย่าผัดผักบุ้งแถมใส่กุ้งทั่วปากอา สวมเสื้อสีเจิดจ้าเจ้าและข้าล้วนไม้โท ป้าสีชอบทอผ้านั่งใต้ฝ้าอยู่ข้างตู้ นายใบ ใจไม่สู้ชอบแอบอู้คอยหลบป่า กอย่าผัดผักบุ้งแถมใส่กุ้งทั่วปากอา สวมเสื้อสีเจิดจ้าเจ้าและข้าล้วนไม้โท ป้าสีชอบทอผ้านั่งใต้ฝ้าอยู่ข้างตู้ นายใบ ใจไม่สู้ชอบแอบอู้คอยหลบป่า กอย่าผัดผักบุ้งแถมใส่กุ้งทั่วปากอา สวมเสื้อสีเจิดจ้าเจ้าและข้าล้วนไม้โท เรียนรู้หลักภาษา ไม้โท วรรณยุกต์ไม้โทเขียนดังนี้ พยัญชนะเสียงกลาง ผันเสียงกับไม้โท จะได้เสียงโท เช่น กออูกู ไม้โทกู้ ปออาปา ไม้โทป้า บอไอใบ ไม้โทใบ พยัญชนะเสียงสูง ผันเสียงกับไม้โท จะได้เสียงโท เช่น ขออาขา ไม้โทค่า สออูสู ไม้โทสู้ ขอไอไข ไม้โทไข้ พยัญชนะเสียงต่ำ ผันเสียงกับไม้โท จะได้เสียงตรี เช่น คออาคา ไม้โทค้า รออูรู ไม้โทรู้ วอไอไว ไม้โทไว้
กันบ้างคะเด็กๆ เพลงวรรณยุกต์ไม้เอก และเพลงวรรณยุกต์ไม้โทที่คุณครูนำมา เด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย ได้ท่องตามหรือออกเสียงตามเพลงกันบ้างไหมคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้จากเพลงวรรณยุกต์ไม้เอกและไม้โทกันไปแล้วนะ ครูเบนนะคะ ก็มีใบงานเสริมทักษะค่ะ เป็นใบงานทบทวนความรู้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนตามรอยปะตามที่กำหนดค่ะ